สวัสดีครับผมสาโทกะเหรี่ยงนะฮะทุกคน วันนี้ก็ได้มาทำงานที่ เชียงรายแล้วก็ได้มาแวะมาถ่ายรูปที่วัด ร่องขุ่นนะฮะทุกคน อาจารย์เฉลิมชัยนะฮะทุกคน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ่อ วันที่สิบสี่หรือว่าวันที่สิบห้านี่นะครับทุกคน ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเมื่อวันสองสามวันนี้ที่ผ่านมานะฮะทุกคน ได้ไปงานแต่ง อาจารย์สันติด้วยนะทุกคนไปไปทำงาน ไปติดตั้งงานประดับดอกไม้นะครับทุกคน วันนี้ก็มาติดตั้ง งานประดับดอกไม้เหมือนเดิมแต่ที่เชียงรายนะทุกคน โคตรหรูหรามากเลยนะครับทุกคนเขามีงานที่ โรงแรมอะไรสักแห่งที่เชียงรายนะครับทุกคนแล้วก็ได้แวะถ่ายรูปชมวิว ที่วัดร่องขุ่นนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนผมก็จะกลับอีกแล้วนะฮะทุกคนโอเคโอกาสหน้าขอให้ทุกคน มาเที่ยวกันนะฮะทุกคนที่วัดร่องขุ่นอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีประมาณนี้ฮะ แต่ผมไม่ได้เข้าข้างในนะฮะทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลานะฮะโอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะ